สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิว ขนมกระดาษอีกแล้วนะครับ นี่เป็นขนมกระดาษเหมือนจะมาจากประเทศจีนนะ อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่ ก่อนหน้านี้เป็นรสบลูเบอรี่นะครับ นี่ อันนี้เป็นซองสีชมพูรสสตรอเบอรี่นะ เดี๋ยวพี่มาแกะให้ดูนะครับ นี่นะครับ พอแกะมาก็จะเป็นอันนี้แต่เป็นรูปชินจังนะครับ นี่ชินจังใส่ตูด <laughs> อ่าโอเค เดี๋ยวพี่จะมาวาดให้ดูนะ อ่าเอาเลยครับ ก็เหมือนของบลูเบอรี่นั่นแหละครับ แล้วก็มาวาดในกระดาษที่เขาเอามาให้นะ นี่เอากระดาษมาทาบปุ๊บ แล้วเราก็วาดตาม แล้วในหลอดนี่คือแยมนะครับ เป็นแยมสตรอเบอรี่นะ นี่เห็นไหม วาดตามไปเลย เออเสื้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 อ วาดตามไปเลยนะ อ่าแล้ว โอเค จะประมาณนี้นะนี่เพราะว่าเสร็จแล้วนะ แล้วก็กิน กินนะ เดี๋ยวพี่กินให้ดู อืม ก็เป็นแยมสตรอเบอรี่นะครับ แต่ พี่ไม่แนะนำให้น้องๆกินเยอะนะ เพราะมันเป็นขนม กระดาษมันทำมาจากเจลาตินอ่ะ อืม กินอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ น้องๆ เดี๋ยวพี่ไม่แนะนำให้น้องๆกินแบบนี้เยอะนะ ถ้าซื้อไปเล่นแบบลองๆกินอ่ะได้ โอเค แต่ว่ากินเยอะมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง GANDAM TM ด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า